นมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญพรเนาะบุญผ้ารวยเนาะที่บุญผ้ารวยเนาะ
ครับผม ครับผม
กับทีมงานเนาะ
ครับผมหลายผู้หลายคนอยู่มากมื้อนี้อาจารย์
ว่าจังไหนเนาะมามื้อนี้เนาะบัดนี้เนาะ
เอาไล่ซื้อไล่น้ำที่เพิ่นฝากมาเข้าให้สวดกองกฐินเด้ เพิ่นอนุโมทนากองกฐินมานำ
จ้า
แล้ววันนี้เพิ่น ให้เอาไล่ซื้อไล่น้ำน่ะ มาเข้าอาจารย์ว่ามีสวดในกองกฐินพร้อมบ่แม่นบ่ไล่ซื้อก็ได้
แม่นมีสวดในกองกฐินแล้วก็บวงสรวงนำ
โอ้บวชไอ้สวดในกองกฐิน
แล้วก็ที่แรก
กองกฐินจะขึ้นอาจารย์
กองกฐินนี่3 คืน
3 คืน
บวงสรวงนี่มื้อนึง
มื้อนึง
แม่น
นั่นเห็นว่าจะว่าเขาเจ้าถามมาจะสวดกี่คืนแอดว่าซั่นผมก็บ่จักผมจังว่ามาถาม
เฮาสวดก็ปกติของเฮาก็3
อาจารย์
คืนเนาะ
กอง ว่าเพื่อนกองกฐินนี่เป็นจังไดบัดนี้ในส่วนหลายคนโทรมาอยู่ที่อยาก เป็นกองบ่คือจังไดอาจารย์นั่ง
เป็นกองละ99 บาทหรือตามกำลังศรัทธาของเฮาจังซี่นะ
ครับผม
มีหน่อยก็เฮ็ดตามหน่อยเนาะ
ครับผม
เพื่อผู้เฒ่าเพิ่นบ่มีเงินก็เฮ็ดได้10 บาท20 บาทก็เฮ็ดได้คือกันนั่นล่ะจังซี่นะ
โอ้แล้วแต่เอา
แล้วแต่ศรัทธาเพิ่นจังซี่นะ
20 บาทก็โอนได้
9 บาทก็โอน
20บาทก็ บ่แม่น20 บาทก็ทำบุญได้
ทำบุญได้คือกัน
ครับผม เอาแต่จังว่าผมได้เอาไล่ซื้อไล่น้ำนี่แหละจังว่าเอาอาจารย์คือว่ากล่องละ99ลางคนคือฝากมา20 บาทถึงเนาะสนอเฮียนใดเนาะบาทสิบ่ได้จกใส่บ่เนาะสนอ
บ่ล่ะครับเฮ็ดซ้ำนี่ก็ เอาซ้ำนี่ล่ะเนาะเพิ่นมีซ้ำนี่เนาะ
ครับผม ครับผม
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นสบายใจนี่เนาะบ่ว่าล่ะ
ครับผม เขาเจ้าเอิ้นเป็นกองเนาะแม่นบ่อาจารย์
แม่นเขาเจ้าเอิ้นเป็นกองละ99 บาท
ครับผม บัดนี้ ไล่ซื้อไล่น้ำที่เอามานี่เฮาเอามาเฮ็ดจังไดบัดนี้อาจารย์
จดใน สมุดไว้
จดใส่ในสมุดไว้
แม่น จดในสมุดไว้แล้วเฮาก็ไปเฮ็ดเป็นรายชื่อตามลำดับลงมาเรื่อยๆจังซี่นะ
ครับผม
เฮาก็เก็บรายชื่ออยู่ช่วงนี้เฮาก็เก็บไว้อยู่เขียนไว้อยู่จังซี่นะเรียบเรียงไว้อยู่จังซี่นะ
โอ้ ฮอดมื้อใดบัดนี้อาจารย์ตั้งแต่นี้ไปยังมีโอกาสอีกหลายมื้อบ่ FC ผู้ที่เข้ามารุ่นนี่มีโอกาสที่ได้เฮ็ดกองกฐินนำเฮาท่านบ่ร่วมกองกฐินนำเฮาท่านบ่
ก็ถึงวันที่ 6พุ่นล่ะ ที่6เดือนพฤศจิกายนพุ่นล่ะพ.ศ. 2565เนาะ
6 พฤศจิกา
แม่นคือ
อีกเดือนกว่า
อีกเดือนกว่า
โอ้ยังท่านอยู่ดอกสนะ จังว่าอยู่ FC โทรมาถามตกลงวันไหนกันเนี่ยว่าท่านผมบอกว่าวันที่5แต่ว่าผมก็บ่ได้ว่าวันที่5เดือนใด นะเพราะว่าจักวันที่5เดือนใดมันลืมนะ
จ้ะ
แล้ววันนี้ในส่วนแผ่นทองนี่เด้อาจารย์วันนี้
แผ่นทองนี่เป็นของ ก็ ลงในใต้ฐานพระประธานเนาะผู้ใดจะร่วมบุญจังซี่ก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธาเนาะ
ครับผม
เฮาก็บ่ว่าดอก
ให้บูชาเป็นแผ่นๆจังใดจังใดบ่มีราคาบ่
คันบูชาเป็นแผ่นนี่ก็ ก็บ่ตามกำลังเลยครับ
ตามกำลัง
ดี ตามกำลังของเพิ่นดีกว่าเนาะเพื่อความสบายใจของเพิ่นเนาะ
อ๋อ ครับผมเพื่อความสบายใจของเพื่อนเนาะ โอเคการวางสั้นแล้วก็ได้ไล่ซื้อกับผมก็ที่เอาไว้ให้อาจารย์อยู่นี่เลยเดี๋ยวขันมีมาเพิ่มเติมจะได้ผมก็จะเขียนมาแล้วก็มาให้อาจารย์อีก
จ้า
แต่ว่าในส่วน จตุปัจจัยที่เพื่อนร่วมมานี่ให้โอนเข้าบัญชีอาจารย์เลยเนาะ
จ้าสาธุสาธุ
ครับผม ครับเดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้อยู่ดอกคเทียมี FC เพื่อน สนใจในส่วนอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนำอาจารย์นะ แต่ว่าวันนี้ อันนั้นก็บ่สำคัญเท่าอยากได้เลขเดี๋ยวนี้อาจารย์คือว่าไปเอาแล้วอยู่ริมโขงได้หรือบ่ครับผม
ก็แปลวมาแล้วล่ะแปลวมาแล้วไปนั่งมาแล้วปู่เพิ่นก็ให้มาอยู่ แต่ว่าเพิ่นคือให้หลายแต่บ่ให้6โตพุ่นเด้
ให้ฮ้อนหกตัวพุ่นน่ะ
ให้ฮอด6โตพุ่นน่ะ
เพิ่นบอกว่าให้จับต้นชนปลายใส่กันเอง
บ่เพิ่นก็บอกไล่ตามลำดับมาเลยเฮาก็บ่ให้จับดิคือว่าอัน3โตท้ายก็คือ3โตท้ายไปเลย
บ่ โอ้ บ่ โอ้เพิ่นจับมาให้แล้ว
จับมาให้แล้ว
จะว่าผมอุกอยู่บ้านสิให้มาจับใจกันเอาเอง
บ่ให้จับบ่ให้จับบ่ให้จับ
<laughs>
บ่ให้จับ
หกตัวรางวัลที่หนึ่งเลยตัวสั่นครับแต่หก
6 โตก็เพิ่นก็วางสิล่ะเพิ่นก็ว่าสิให้รางวัลที่1พุ่นล่ะวางสิล่ะ
รางวัลที่หนึ่ง เพิ่นว่าน่ะ
เพิ่นว่า
เอาแต่เก่าขันไปเอาอยู่นี่ เขาตลอดนั่นบ่อาจารย์
ก็เข้าตลอดอยู่
ขันไปเอาริมโขงเนี่ย
คันแถวริมโขงก็เข้าตลอดนะ
เพราะช่วงนึงเห็นอาจารย์ไปเอาอยู่ที่ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่พักหลังมานี่บ่เห็นอาจารย์ไปเอาสาเหตุหยังค่อยบ่ได้ไปเอาแต่นี่จะว่าผมก็งงอยู่
ก็ ไปมันก็ไปลำบากเนาะมันก็ไกลแน่สินะการเดินทางเฮามันก็ไกลแน่สินะ
ครับผม ครับผม
ก็10กว่ากิโลนะ16 17กิโลเนาะ
ครับผม
เทื่อก็ได้ ไปเรื่องเทื่อไปดึกๆเดินๆจังซี่ในพรรษาเฮาจังซี่นะ
ครับผม
เฮาก็บ่ค่อยอยากออกก็ได้กลางค่ำกลางคืนเนาะ
ครับผม
แถวอีสานเฮามันก็ เขาเจ้าก็เน้นทางวินัยอยู่จังซี่นะ
ครับผม
พระสงฆ์คันตะเว้นตกดินแล้วห้ามออกจากวัดนี่ล่ะเพิ่นน่ะว่ากันซั่นนี่
เป็นว่าน่ะที่บอกอาจารย์
แม่น
บัดนี้ตัวเลขได้มาตัวใดบัดนี้ครับอาจารย์ครับผม
ตัวเลขได้มานี่เพิ่นก็ว่า472 670
472670
แม่นแต่ว่าเพิ่นให้เน้นว่า670
เอาเขียน เพิ่นให้มา472670แต่ว่าเพิ่นให้เน้น670
670เพิ่นว่าคันซื้อคันหาซื้อได้ก็ซื้อโลดคันซื้อบ่ได้ก็ให้ซื้อ3ตัวนี่
โอ้หมายถึงคันได้ทั้ง6ตัวนั่นที
แม่น
พวกคันเป็นหลายตัวปนี้ย่านเป็นเลขบนเฮ็ดจังไดก็บ่เป็นเลขล่างหรอกเฮ็ดจังไดเฮ็ดสิบนล่างอยู่ตัด2ตัวใส่ล่างใส่บนอยู่บ่อาจารย์เฮ็ดจังได
บ่ ต้องตัดเลย
บ่ต้องตัด
บ่ต้องตัด คือว่าก็670ก็คือ670ไปเลย
ครับผม
แต่ว่าก็670ก็ไปกลับกันเอาแน่เด้อ
ครับผม อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องครับ670อย่าลืมกลับ72พร้อมเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคู่หน้ามันเป็น472เลย กลับไปซื้อคู่หน้าน้ำแน่นนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมดอกอาจารย์
โอ้
อาจารย์เฮ็ดหน้างงเอ๊ะยังไง บุญว่าด้วยนี่พาเว้าอีหยังวะ บ่แม่นความหมาย670เนี่ยอาจารย์ให้เน้น670แต่ว่า ผมว่า472นี่ก็ผมว่าก็อย่าถิ่มมันจังซี่นะความหมายของผมนะ
<laughs> โอ้จ้ะจ้ะก็
ครับผมก็เลย ซื้อไว้ทั้ง472ทั้ง670มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็บอกว่า บนสิเป็นบนนี่ละ ล่างว่าเป็นล่างดอกว่าซั่นแต่ว่าในชุดล่างก็ได้มาอยู่บ่ครับอาจารย์
ชุดล่างก็ได้มาชุดล่างก็มี39
ครับ
เน้น39ไปเลย
39ตัวเดียวอาจารย์
39ตัวเดียวแต่ว่าก็เพื่อไว้ก็คือ49กับ79
49กับ79โอ้ยังยึดหลักเก้าเป็นหลักหน่วยคือเก่า
แม่น
เลขสองตัวนี่เป็นเลขไปเอามาจากพุ่นคือกันบ่อาจารย์เลขสองตัวล่าง
ก็ ญี่ปุ่นคือกันเลข3ตัวนี่ก็ได้3คู่เนี่ย
โอ้ มันคือมี49กับ79มาสำหรับแต่ว่าก็ยึดหลักเก้าอยู่เก่าหั่นล่ะวะ
แม่น
เพื่อไว้เนาะอาจารย์เนาะเพื่อไว้เนาะ
จ้ะ ก็เปียวมาแล้วก็ฝันดีอยู่เด้ ทั้งฝันเนี่ย
โอ้ไปเอามาแล้วมาฝันอีกอาจารย์เอามาแต่เมื่อใดเดี๋ยวนี้อันเว้าอยู่นี่
ฝันเนี่ย ห้วยเอามาหลายมื้อแล้วดิเว้าอยู่เนี่ยที่เป็นอาทิตย์แล้วนะนั่งถ่าอยู่เนี่ย
บ่ บ่
มาหลายมื้อแล้วนี่เดี๋ยว
ตา <laughs>
<laughs> ถ่าอยู่ซองอยู่โอ้บ่เห็นมาจากเทื่อโอ้
ตานั่นมาจี ตา
แต่ว่าก็ส่งให้ FC เพิ่นนั่นล่ะ
โอ
แล้วส่งให้ญาติโยมเพิ่นนำนั่นล่ะส่งให้เพิ่นไปหยิบลอตเตอรี่เบิ่งก่อนจังซี่นะ
้ย ครับผม ครับผม
ผู้เพิ่นนั่น เพื่อเพิ่นได้โชคได้ลาภนำ
ครับ
อยากให้เพิ่นได้ อยากให้ถูกกันนะเนาะ
ครับผม วันนี้รบกวนได้เด้ออาจารย์เนี่ยบัดได้มาแล้วฝันจังไดครับผมอาจารย์ครับ
ได้มาแล้วเนี่ยก็ฝันว่าได้คุยนั่งเว้ากันกับพระนำกัน
ครับผม
พระนำกันพระที่เฮาฮู้จักนี่ล่ะ
ครับ
เว้าคุยกันเราคุยเป็นภาษาอังกฤษนี่นะ
บ่
แต่ว่าเจ้าของก็คือโง่ได้เว้าอังกฤษก็บ่เป็นนะเว้าในฝันเนี่ยเว้าเป็นภาษาอังกฤษ
เว้าได้เฉย
เว้าได้เสย
<laughs>
มันก็แปลกอยู่คือกันอยู่เลยตัวเนี้ย บ่เก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าความฝันน่ะคือเก่งภาษาอังกฤษซั่นน่ะคือแปลกอยู่
เว้าน้ำเขาได้เฉย
เว้านำเขาได้เสย จังซั่นน่ะ
เอ๊ะแปลกเลยได้บาดนี้เนาะอาจารย์เนาะ เคยฝันลักษณะนี้บ่ครับอาจารย์ครับ
ก็คันฟ้าฝันว่าเห็นพระเห็นหยังมันก็จะมีโชคดีเนาะ
ครับ
เจ้าของก็เป็นพระเพิ่นก็เป็นพระคือกัน
ครับ ครับ
คือจังสิบ่มา ขี่กันมาแล้วเนาะ พระต่อพระเนาะ <laughs> อันนี้ก็เว้าไปอันนี้ก็ให้ตามที่ปู่เพิ่นให้มาล่ะ
88 ครับผม ครับผม
เฮาตามปู่เพิ่นเลยจังซี่นะ เฮาก็บ่อยาก ไปทางอื่นจังซี่นะคันเพิ่นให้มาจังได๋เฮาก็ให้เอาจังซั่นล่ะเนาะ
ครับผม
แล้วมื้อหน้ามาก็มาฝันอีกเด้บัดนี้นอนก็อย่าว่าฝันดูดอกเนาะ
ครับผมเอา
เฮ็ดจังได๋
ฝัน
พวก
ก็เว้าสู่ฟังแหละเนาะอาจารย์ ฝันสองเที่ยวเลยที่แต่ได้เลขมามันบ่อาจารย์
แม่นฝันสองเที่ยววันนี้ฝันว่า ได้ลงไปทั้งหนองน้ำมันจะเป็นเกาะกลางน้ำทั้งพุ่น
ครับ
เป็นเกาะเป็นว่างนะเขาเอิ้นอยู่บ้านนี่มันเป็นว่างเป็นหนองไง
ครับ ครับผม
เขาเอิ้น รู้สึกว่าเจ้าของที่โยงเทิงเหลียวลงมาน้ำขาวจุนพูนเต็มไปหมดมีแต่เกาะเกาะเดียวที่น้ำบ่ท่วม
ครับผม
นี่ คันฝันจังซี่โอ้คันน้ำเห็นน้ำมันก็สิบ่ไข่อยู่ว่า
จังหวะบาดนี้เนาะอาจารย์
เห็นว่าพี่บุญว่าจังไดส่งคือบ่ล่ะ
เอ้าอาจารย์เคยฝันเห็นน้ำเลยมันเปลี่ยนจังไดซั่นน่ะ
ฉันเห็นน้ำก็ดี
ก็เดียวนี่หมายความว่าจังไดอาจารย์น้ำท่วมเบิดในละแวกนั้นเป็นหนองบักไงแต่ว่าเกาะน่ะอยู่กลางซะบ่
น้ำท่วม เป็นน้องมึงไง เกาะกันอยู่กลางมีต้นไม้ขึ้นต้นนั้นก็น้ำเต็มเบิด
โอ้ยบาดนี้มันสิตีเป็นเลขผมตีเร็วใส่ได้เลขเลยนี่
สิตีไว้จังได๋ล่ะบัดนี้
ผมตี01นั่นแหละเนาะ
บ่
น้ำเป็น1เนาะเกาะอยู่กลางเป็น0เนาะ
ไหวคันเกาะก็คือศูนย์นั่นแหละ
ครับผม
เกาะก็เก้า
ครับ เกาะก็เข้าบ่อาจารย์
เดี๋ยวลงไปเห็นต้นไม้สามต้นก็สิเก้าสามตัว
โอ้
นี่สิว่าจังได๋ซั่นนะ
<laughs>
ตีให้พร้อมมื้อนะ
ว่า
ตีให้พร้อม
โอ้อาจารย์ตียังสั้นโอ้ตีคนละแนวกับผมนั่นแต่เนาะ
กกไม้อยู่เทิงเกาะบ่ครับ
กงไม้อยู่ทั้งเกาะ
สามต้น
เห็นต้นใหญ่สามต้นก็ต้นเด่นที่สุดสามต้นก็จะตีเป็นสามตัว
โอ
เกาะมั้นก็เป็นลูกกลมๆเนาะ
ครับ เกาะเนาะ
ครับ
เอา แต่อาจารย์มานี่ในส่วนอาจารย์มั่นใจทั้งล่างหรือทั้งแท่งบานอาจารย์
มั่นใจนี่ก็ที่มั่นใจก็คือ เลขบน กับเลขล่างนั่นล่ะที่วงไว้ให้นั่นล่ะเนาะ
ครับ ครับผม
ที่เฮ็ดไว้ให้นั่นล่ะ ส่วนที่มั่นใจเนาะ
วันนี้ความเห็นผู้ใดพินิจพิจารณาเอาเด้อครับพ่อพี่น้องครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์เพิ่นก็ได้มั่งสิล่ะ ผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างจังไดก็วิเคราะห์กันเอาเองเนาะ อาจารย์เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจแล้วละตัวนี้ล่ะคิดว่าสิได้โชคได้ชัยแบ่งปัน FC อยู่ดอก ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางอาจารย์เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะแต่ว่าเพิ่นมั่นใจอยู่เพิ่นว่า
มั่นใจอยู่ได้ฝันดีอยู่ได้เนาะ
ครับผม
ฝันดีอยู่ คิดว่ามั่นใจอยู่ดอก
ครับผมบัดนี้ในส่วนกล่องกฐินนี่ครับแผ่นทองนี่เดี๋ยวผมจะขออนุญาต หมายเลขอาจารย์ลงทั้งใต้นี่เนาะจัก2 เบอร์3เบอร์เนี่ยเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ครับผมลังเทียโทรมาลังเบอร์มันบ่ติดสินะ
เพราะว่าเฮาอยู่ในป่ามันไกลหมู่บ้านเนาะ
ครับผม
ไกลความเจริญแน่ เสาก็อยู่ไกลจังซี่นะ
ครับผม
นึงเทื่อโทรศัพท์มานึงเทื่อเฮาก็ได้แล่นหาคลื่น
เลื่อนหาขึ้น
อย่าว่าแล่นดอกมันบ่สุภาพก็ย่างเนาะ
ครับผม ครับผม
ย่างหาคลื่นเอาเพราะว่ามันอยู่ในป่ามันห่าง
ครับผม
คลื่นก็บ่ดีคันยิ่งขึ้นกุดนี่ยิ่งบ่มีคลื่นเลย
โอ้ถ้าขึ้นกุฏิแล้วสิว่ามีเสื่อนเลยเพราะว่ามันที่จริงแล้วเนี่ยคันอยู่ในป่านี่ถึงที่อยู่ใกล้เสานี่โอกาสที่
บ่มีเลย
มีสัญญาณกันหน่อยอยู่ที่อาจารย์เพราะว่า
อยู่ในป่ามันห่าง
ครับผม
คลื่นก็บ่ดีคันยิ่งขึ้นกุดนี่ยิ่งบ่มีคลื่นเลย
โอ้ถ้าขึ้นกุฏิแล้วสิว่ามีเสื่อนเลยเพราะว่ามันที่จริงแล้วเนี่ยคันอยู่ในป่านี่ถึงที่อยู่ใกล้เสานี่โอกาสที่
บ่มีเลย
มีสัญญาณกันหน่อยอยู่ที่อาจารย์เพราะว่า พวกใบมงใบไม้พวกความทึบของป่าเนี่ยมันสิดูดซับสัญญาณไปหลายดิมันเป็นธรรมดาดิ หายไปเลยดิ
ตัวนี้ก็เกี่ยวแม่นบ่
เกี่ยวครับอาจารย์เกี่ยวครับ
สมพ่อพระเพิ่นหลงภูเขาหลังเนาะย่ามไปธุดงค์เนาะ มันสิเป็นทรงนี้เด้เนาะ
ลงว่าอาจารย์ไปธุดงค์3 เดือนที่ผ่านมาน่ะ
คันเว้าถึงก็เคยหลงอยู่
3 เดือนบ่เหรออาจารย์นะ 3 เดือนนี้เนาะ
แม่นเคย 3 เดือนเคยหลงอยู่ภูหลวง
ครับ
เมืองเลยเนาะ
ครับผม
ห้อยข้ามเข้าไป ขึ้นไปก็ มืดตึ๊บเลยเพราะมันเป็นต้นไม้เด้
อืม ครับผม
เข้าไปในป่าเข้าไปขึ้นภูหลวงภูหลวงมันก็ใหญ่นี่เนาะข้ามไปเมืองเลยเนาะ
ครับผม ครับผม
หั่นล่ะ ขึ้นไปปุ๊บโอ้เฮ็ดจังได๋ก็ออกบ่ได้เฮ็ดจัง3 มื้อ ข้าวก็บ่ได้กิน
เอา
แถมมาซ้ำไปนอนก็ไปนอนอยู่ใกล้ตีนเสืออีกบัดนี้
เอา <laughs> โชคดีเติมจุดนี้เนาะ
โอ้โชคดีเติบ
อืม
ย่านก็ย่านผีกองก้อยก็มีบัดนี้
เลี้ยงก้อยกันนี่
เฮ้ย เฮ็ดจังได๋แต่ว่าบ่มีซากให้ผีกองก้อยให้เบิ่งนี่ล่ะ
โอ
เพราะว่าจับบ่ได้เจ้าของก็ย่านเฮือน
้ คือรู้ว่ามีผีกองก้อยอาจารย์
โอ้ทั้งผู้มันก็มี
มันได้ยินบ่
มันก็ตามหลักคันขึ้นภูเนาะเฮาก็บ่ประมาทเนาะ
ครับผม
ของมื้อนี้เนาะ มันก็มีหลาย
ครับผม
สิ่งลี้ลับมันก็มีหลาย
ครับผม
เบิ่งแต่ว่าคันบ่จุดธูปนี่ก็ออกบ่ได้เลย
บ่
ย่านมันตายคาหั่นอยู่
อืม
จุดธูปออกแล้วนกจังพาออกนี่เนี่ย
นกผ้าออก
อันนี้เว้าเรื่องจริงบ่แม่นฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์มานี่เนี่ย
ครับผมเจอครับเจ้าของ
เจอกับเจ้าของแท้ๆเลย
จุดธูปแล้วนกผ้าออก
นกแล้วพาออก
อืม
3 มื้อ อยู่ในติดอยู่นี่
อภินิหารตัวนี้เนาะ
กะอันนี้ก็บ่รู้แล้วเนาะ
อภินิหาร
นกก็ว่า
เจ้าป่าเจ้าเขาแล้ว
นกก็ว่า คิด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 จนเฮาฟังว่ามาพี่มาพี่เฮาก็ย่างนำก้นมาพี่มาพี่เรื่อยๆน่ะออกไปเรื่อยๆเฮาก็ย่างนำก้นนกไปเรื่อยๆ
อ๋อ อืมนกว่าเอื้อนบอกทางกลับเลย
แม่น เข้าไปข้างในนี่มีฮอดอันนี้ก็โตคือยังปีงเฮาน่ะ
ครับผมถ้า
โดดใส่ตับตับตับพุ่นตัว
อืม
เพราะว่ามันเป็นป่าภูหลวงเนาะภูหลวงมันก็มีเสือมีช้างมีหยังเนาะ
ครับผม
ภูหลวงเมืองเลยข้าม
อืม
ก็ส่งอยาก ก็อยากข้ามไปเบิ่งเนาะว่ามันเป็นจังไดให้มันความเพิ่นว่าบ่ซั่น
ครับ ครับผม
ทางก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเจ้าของก็ดื้อเองหั่นล่ะ
ครับผม
อยากฮู้อยากเห็น
โอ้อยากแหวกทางออกไป
อยากแหวกนะ
มันแม่นอีหยังอยู่ในนี่ติ
แม่น ไปธุดงค์คือกันก็อยากแหวกเขาพาย่างนำทางเจ้าของบ่ย่างดอกลอดตะเข็บชายแดนไปพุ่น
ครับผม
ไปจังซั่น
โอ้ยานแต่จับระเบิดแน่นอนอาจารย์
โอ้อันนี้ก็ มันก็สิมีอยู่บ่ฮะ
โอ้ยก็ที่ตะเข็บชายแดนเนาะ
มีแต่ลูกหลงมันนี่ล่ะเทื่อเขาอยากสอบปืนเขา
เอา อาจารย์ตัวเนาะว่าเพื่อนประสบการณ์กัน
จ้ะ
มากมายอาจารย์เพิ่นเป็นสายธุดงค์ครับพ่อพี่น้องครับก็มีเวลา ปีนึงนี่ธุดงค์จักเที่ยอาจารย์เดินนี่
ปีนึงก็ ไปเทื่อนึงรอบนึงปีนี้ออกพรรษากฐินแล้วก็สิไปอีกคือเก่าจัดชุด
ไป 3 เดือนที่เรา
ก็จัดชุดไปของปีนี้ว่าจะเอาเน้นไปนะ
เอาเนียนไปหมายถึงว่าจะเหลือตนเนียนแต่บัด
ห้วยเน้นตื่นสวยเนาะ
ว่า
จะไปฝึกผู้ใดตื่นสวยจะไปย่างธุดงค์ใช่ไหมล่ะ
เออ
เอาพระอาจารย์กับสิไปธุดงค์เณรกับสิไปธุดงค์ไผสิมาฝันให้ซั่นนะ
ก็ฟันคือเก่าล่ะ
ว่าเราโทรมาฝัน
โอ้โทรมาฝัน
เออโทรมาฝันที่เรา
อันนี้ โตข้าน้อยนี่บ่ได้ไปดอก
โอ
เพราะว่ายังติดเรียนอยู่ยังเรียนอยู่สินะ
้ โอ้แล้วผู้ใดสิพาเน้นไปกัน
มีอยู่ก็ที่เป็น
อาจารย์ลีโอบ่
อีกพระ จาริโออีกนะ ก็สิพานำทีมไปตัวปีนี้ว่าใช้ย่างไปเขมร
อืม อืม
แต่ว่าสิบ่พากันถือยาสั่งบ่
อืม เฮาก็เหลียวเห็นตัวเฮาเหลียวเห็นอีหยังส่งคือสิกิโลเฮาก็ว่าบ่ใกล้ล่ะเนาะ เพราะบ่ให้เขาเจ้าสั่งเลย
แม่น อย่าไปใกล้ตาสั่งนี่มันบ่ได้เลย
ครับผมบ่ได้ ลักษณะนี่ก็สิคือกิโลแล้วตัวนี้ว่าซั่นบ่แม่น เอาบัดนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ตัวบัดนี้เนาะตัวเลขตัวเบอร์ก็ได้แล้ว
ครับสาธุสาธุครับผมสาธุ
ครับ ฝาก FC หลายท่านหลายคนเด้อครับผมที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้อยู่ คันฟังคลิปนี้แล้วเกิดศรัทธาเกิดใจบุญสุนท่านอยากร่วมกองกฐินกับทางอาจารย์วัดป่านี่ค่ะ เรียนเชิญครับพี่น้องครับผมบ่ว่าจะเป็นแผ่นทองแผ่นเทิงอีหยังนี่แหละ ผู้ใดอยากนำไล่ซื้อไล่น้ำเข้ามาให้อาจารย์สวดในกองกฐินให้3 คืน4 คืนกับมือบวงสรวง เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับ ชีวิตเจ้าของเองเนาะ ครับสิ่ง หลายๆอย่างให้ชีวิตเฮาดีขึ้นจังซี่ ผู้ใดกำลัง ลำบากหรือว่า ชีวิตเฮาบ่ลุบ่ล่วงบ่อีหยังเนี่ยก็สามารถเฮ็ดได้ครับโทรมาถามอาจารย์โลดดีแนวใดก็ได้เฮ็ดแล้วดีแนวใดจังซี่นะโทรมาถามอาจารย์โดยตรงโลดผมก็ลงเบอร์โทรไว้ด้านล่างให้เบิ่งเรียบร้อย เอา คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ตัวสำหรับแนวทางก็ได้เนาะก็สิขอสรุปไว้อีกรอบนึงครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายอาจารย์วัดป่างวดวันที่1 ตุลาคม 2565สำหรับเลขเพิ่นไปเอามาจากริมฝั่งโขงเนี่ยได้6ตัวครับพ่อพี่น้องนั่นก็คือ472 670 472 670ครับตัวเลขแต่ว่านี่ มาตัดเป็นชุดบนแล้วอาจารย์ตัดเอาแต่ตัวท้ายออกมาก็คือ670ในส่วนเลขล่างอาจารย์ก็ได้มา3คู่ด้วยกันก็คือ39 49 79ซึ่งเน้นไปที่39ครับ